บนที่ราบอันยิ่งใหญ่ของแอฟริกา นักล่าต้องคว้าทุกโอกาสที่ผ่านมือมา เสือชีตาและกาเซล คือคู่รักคู่แค้นกันตามธรรมชาติ มันเป็นกฎเกณฑ์ที่ฝังรากลึกในสัญชาตญาณ ตัวหนึ่งไล่ล่า
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าของโซอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เราจะมาเล่นตัวของวาโนะคุนิช็อปเปอร์เอมอนนะคะ โอ้ชื่อแป๊บนึงนะคะ วันนี้เราจะเอาน้องมาลง rank กัน อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ไม่ใช่ rank เอส เอส แน่นอนเนาะ เพราะว่าโดนด่านะคะ เดี๋ยวกลายเป็นแบบว่ามีคนเอาไปทำตามเนาะ เราก็เลยลดลงมาเหลือ A A ธรรมดาเลยนะคะ สำหรับตัวของวาโนะคุนิช็อปเปอร์ skill ที่หนึ่งเป็นท่าฮิวเนาะอุ้ยลืมไปลืมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอเคไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเป็น skill heal เนาะเอออย่างที่ทุกคนรู้ก็คือ อ่านอกจากจะฮิวแล้วก็คือยังมีเพิ่มความเร็วให้เพื่อนด้วยเป็น skill support ที่แบบว่าดีมากๆเนาะต่อไป skill ที่สองนะคะเป็น skill ท่าปาดาวกระจายของช็อปเปอร์เนาะคือมีแบบชาร์จได้กับ กับชาร์จไม่สมบูรณ์นะคะ ก็คือถ้าชาร์จไม่เสร็จนะคะ มันก็แค่จะปาดาวกระจายแบบว่าไม่กว้างมากเนาะปาสักสามสี่ครั้งอะไรอย่างนี้แต่ถ้าชาร์จเสร็จมันก็จะปาแบบโอ้โหรัวๆเลยแล้วก็กว้างมากๆสำหรับ trait ของตัววาโนะคุนิช็อปเปอร์ก็คือมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเมื่อใช้ skill หนึ่งนะคะ ก็คืออ่า skill heal นะคะเออ <laughs> ก็ถ้ากด skill heal ก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ combo กับ skill สองนั่นเอง <laughs> ต่อไป trait ที่สองนะคะ ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น เมื่อพลังชีวิตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ย่น cooldown skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชิงสมบัติก็คือเป็นตัวที่เน้น heal เพื่อนนะคะ เออ แต่น้องเป็นสายวิ่งที่มีเพิ่ม damage ก็น่าจะเป็นตัวที่แบบว่าพอเล่นได้อยู่ แต่อย่าเอาไปเล่นใน rank เอส เอส นะเดี๋ยวโดนคนด่า <laughs> เอออย่าทำตามกันนะตัวเนี้ยคือเอามาเป็นแบบว่า Sunday Play to Fun เนี่ยมันจะต้องเป็นความตลกอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือ rank ที่เราจะเอามาลงกันนะคะ คือ rank A นะคะ อย่าหาทำนะลง rank เอส เอส ต่อโดนด่าฉันไม่รับผิดชอบนะแก เออเพราะทำคลิปนี้เพราะฉันชอบตัวนี้มากไปดูในเกมกันดีกว่านะคะ โอเคเราก็อยู่ที่ stage มารีนฟอร์ดกันแล้วนะคะ เออ อันนี้เราก็อยู่ใน rank A นะคะ ก็จะมีคนเอาตัวสีดาวมาเล่นเนาะ ถ้าอย่าเพิ่งตกใจไปเนาะ ถ้า damage ตัวนี้มันเวอร์ไปนะคะ เพราะว่าตัวของช็อปเปอร์เราเลเวลร้อยแล้ว เออ ซึ่งเพื่อนในทีมเราก็จะสี่ดาวห้าดาวอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> แต่เราก็คือเลเวลร้อยอยู่คนเดียว เพราะงั้นเราจะต้องทำหน้าที่เลเวลร้อยโชว์หน่อย <laughs> ถึงจะเป็นสามดาวแต่เลเวลร้อยมันก็ตีแรงอยู่นะ ตาย อันนี้คือแบบว่าชาร์จไม่สำเร็จนี่ แกฉันควรเข้าไปช่วยเพื่อนบวกไหม แต่เพื่อนเราถึกมากเลยอะ เนี่ย เฮ้ย ทำดีมาก โอ้โห แกคือแบบว่าที่ฉันเอาตัวนี้มาทำคลิปคือความชอบส่วนตัวล้วนเลยนะคะเนี่ย แกมีคนมาหลอยบ้านเรา ตายซะซันจิ ชาร์จรอแล้ว อืม เดี๋ยวมันมา อุ้ย คือ skill นี้โดนขัดง่ายมากนะคะ นี่ขนาดสี่ดาวนะเนี่ย แล้วระยะโจมตีของน้องคือสั้นมาก ตายซะบักซันจิ นี่ <laughs> สามดาวเลเวลร้อยเป็นไงล่ะ เจอพลังแห่งเลเวล แกฉันชอบตัวเนี้ย คือแบบว่า คือต่อให้โดนด่าอย่างไรฉันก็จะเอาตัวนี้มาเล่นให้ได้นะคะ แต่คือเราเล่นใน rank A นะคะ แต่ก็อย่าหาทำนะ จริงๆควรจะไปเล่นใน Challenge Battle มากกว่า แต่แบบ คือมันห้าวอ่ะ แกเข้าใจไหม คือแบบฉัน love อะตัวเนี้ย <laughs> คลิปนี้จบไปโดนด่าแต่คือแบบว่า <laughs> เออ สนุก เอาเลยเพื่อน อันนี้คือถ้าชาร์จสำเร็จก็จะตีแรงนิดนึง กดเหมือนใจให้เพื่อนหนึ่งทีนะคะ โอเค แล้วก็อยู่ที่ตาถัดไปแล้วนะคะ เออ อยู่ที่ stage มารีนฟอร์ด เอ๊ะ หรือเดโรซ่าวะ เออ น่าจะ stage เรโดซ่านะ เพราะมันเป็นสนามประลอง เออ แกคือแบบว่าฉันก็ไม่ค่อยสนับสนุนการเอาตัวนี้ไปเล่นใน rank เท่าไหร่เดี๋ยวโดนด่านะคะ เออ เอามาทำแบบว่าคลิปขำๆอะไรอย่างนี้ แต่ฉันไม่ได้ลง rank สูงๆนะคะ จริงๆ ก็ต้องขออภัยแบบว่าถ้ามีคนเอามาทำตามนะ ก็อย่าหาทำนะคะ เออ พูดไว้ก่อนนะ เออ แต่ฉันงงมากฉันก็ทำ คือแต่ฉันไม่ได้ลง rank สูงไง <laughs> เออเราก็ rank A ไง แกอีกทีมันก็แบบ น่าจะเป็น bot มั้ง เพราะว่าคือเราเพิ่ง re-rank มาได้แหละประเด็นแก ชาร์จรอแล้วกัน นี่ อุ้ย ตายโดน ตาย นี่ แกดูท่าตีมันดีน่ารักมากเลยอะ อ่ะ ฉันฆ่าได้แหละ <laughs> ก็จะฆ่าได้ ชาร์จรอเลยละกันนี่ อันนี้คือท่าชาร์จ นี่ เจอ skill ชาร์จ ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย เหมือนตัวนี้ถ้าแบบว่าโดนตีจะย่น เอ้ย เพิ่ม cooldown skill หนึ่งด้วยนะคะ เออ แล้วประเด็นคือ skill หนึ่งท่าฮิวของเราเป็นกิมมิคของเราได้เลยประเด็น ฉันชอบอ่ะ ฉันชอบท่าฮิวช็อปเปอร์อ่ะ เอ้ย ฉันรักตัวนี้อ่ะ แกแต่ดูเน็ตฉันก่อน แกดูสภาพเน็ตฉันสิ โอ้โห ช้ารอเลยกันนี่ โอ้โห ถอยก่อนดีกว่า <laughs> แกดูเน็ตฉันสิ โอ้โห แกฉันสับสนวุ่นวายกับเน็ตฉันมาก ดูสิขึ้นขีดแดง ตาย นี่ พลังแห่งเลเวล นี่โหดมาก ฆ่ามันเลย หิวให้เพื่อนนะคะ นี่เราเป็นหมอเราก็ต้องหิวให้เพื่อน อะไรคะนี่เพื่อนเราฆ่าได้ สำหรับตัวเราถ้ากด skill หนึ่งมันก็จะมีบวก attack นะคะ แต่เพื่อนเราก็ไม่ได้ด้วยเนาะเราได้คนเดียว ชาร์จล้อนี่ถ้าชาร์จสำเร็จ โอ้โหแรงมากดอกละสองพันถ้าคนเห็นทันนะคะเออแต่ประเด็นคือแบบว่ามันกระตุกเนาะตายตาย <laughs> คือฉันงงมากกับเน็ตฉันเนี่ยเป็นไรอะเอออุตส่าห์แบบ เอาช็อปเปอร์ตัวโปรดมาเล่นเลยนะเนี่ยคือฉันรักตัวนี้มากชาร์จรอเลยกัน อ้าวตายแล้วเพื่อนทำมาลง เพื่อนดึงธงให้ได้ค่ะอ้าว งั้นเราดึงเองอ่ะชิบหายแล้วโอ้โหปลา อ่ะฮิวรอ เพื่อนฝากหน่อยเดี๋ยวเราไปเอาธงให้นะคะเราต้องทำหน้าที่สายวิ่ง อ่ะชิบหายแล้วอีกทีมาโอ้ยทันทันทันนะคะเราน่าจะชนะ ไปดึงธงไปดึงธงบักตันจีอ่ะ <laughs> เขาไม่ดึงธงนะคะกดหัวใจเพื่อน โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ stage มารินฟอร์ดนะครับ stage ใหม่เอ๊ะไม่ใหม่ดีมันเหมือนตาแรกที่เล่นเลยอะเออ ก็อันนี้คือเราเจอคนจริงๆแล้วนะคะซึ่งเมื่อสองตาที่แล้วคือเป็น bot นะคะเพราะว่าเพิ่ง re-rank มาเนาะเออแล้วก็มาเล่นซึ่งเราก็ได้ไปทำการเล่นจนเจอคนจริงๆมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังอยู่ใน rank A อยู่เหมือนเดิมนะคะเออ แกแกมาดูกันซิว่าฉันจะพอเล่นได้ไหมแบบว่า เออ คือทีมเราก็มีแบบว่าพวกสี่ดาวอะไรอย่างนี้อีกทีมเขาก็มีสี่ดาวอะไรอย่างนี้แต่เราเลเวลแบบว่าเลเวลร้อยแล้วอะไรอย่างนี้แกว่าฉันจะตบอีกทีมไหมคือฉันจะแบบว่ากลายเป็นลดแรงแล้วมาตบนะ <laughs> ไม่หรอกมั้ง แกฉันอุตส่าห์ชาร์จ ทำอะไรโอเด้งโอ้โห ตายค่ะลาดเพื่อนขอดึงธงนี่ทำหน้าที่สายดึงธง แกเราต้องไปช่วยโอเด้งโอเด้งโดนลุม ไปค่ะเออตัวนี้ก็อย่าหาทำนะลงแรง ฉันชาร์จรอแล้วฉันชาร์จรอแล้ว ปล่อยเลยนี่โอ้โห เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วฮิวให้เพื่อนด้วยนี่ไอ้คุณหมอเราต้องช่วยเพื่อนฮิวนะคะโอ้โหฆ่าตันจิได้ด้วย <laughs> พลังแห่งเลเวล มาซาโบ ซาโบมันมี skill charge แกดูซาโบมันหนีแล้วดิ โอ้ยตายโดน stun โอ้ยทีมเรามาช่วยทันขอบคุณลูฟี่นี่ฮิวไอ้ไม่ใช่ฮิวดึงธงนะคะ นี่ทำหน้าที่ช่วยเพื่อนฮิวหน่อยค่ะนี่เป็นคุณหมอเอาเลยค่ะเพื่อน อันนี้ก็คือช่วยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะคะ ชาร์จรอนี่ตาย โอ้ยโอ้ยโดนขัดได้ <laughs> เป็น skill charge ที่โดนขัดได้เอาอะไรมากมันคือตัวสับดาว โอ้ยตายเป็นตัวที่ <laughs> เอามาเล่นแบบขำๆสุดๆแบบ Sunday เฟดูฟันตรง concept ช่องสุดละคลิปเนี้ย มาโอ้ยโอ้ยซันจี้อย่าเตะน้องน้องเป็นสัตว์ต้องโดนกฎหมายนี่ โอ้ยช็อปเปอร์ไม่ใช่สัตว์ดีเราไม่ควรมองช็อปเปอร์เป็นสัตว์น้อยน่ารักเออนี่เราต้องให้เกียรติช็อปเปอร์นะคะ ไปไหนฮะลุงเลลี่กลับมาโดนเจ้าตัวน้อยข้ามมาโอ้ยฉันชอบตัวนี้น่ารักอ่ะแต่ฉันก็จะพูดไปเรื่อยๆนะว่าอย่าหาทำโอ้ยตาย ลุงเลลี่ไปไหนอ้าวมาทำอะไรอ่ะ ฮิวให้เพื่อนก่อนฮิวให้เพื่อนก่อนมาฮิว อ่ะฮิวตรงนี้ละกันอืมคือฮิวแรงมากอ่ะเอาเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยดูคนฆ่ากัน <laughs> เมื่อกี้ทำอะไร งงตัวเองอ่ะเมื่อกี้อยู่ไปดูเพื่อนอันนี้เว้ย ตายนี่หล่อนจะมาดึงธงเหรอ ฆ่ากัปตันนี่ฆ่ากัปตันเป็นลูกเรือที่ดีต้องทำร้ายกัปตันอะไรฆ่าซันจินี่ฆ่ากุ๊กตัวเองด้วย <laughs> คาถานินจาปาดาวกระจายนี่คาถานิคาถานินจามองดูเพื่อนฆ่ากันนี่ อุ้ยดอดได้ดอดได้นี่คาถานินจาปราบสี่จักรพรรดิอ้าว SOBO มันจะดึงธงคาถานินจากันธงหน่อยนี่นี่กันธงโอ้ยตาย โอ้ยโอ้ยโอ้โหมันทำร้ายสัตว์แต่มันทำร้ายสัตว์นี่ช่วยเพื่อนฮิวหน่อยฮิวให้ตัวเองด้วยนี่แล้วแถมยังเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ ตายพ่อหนุ่มอ้าวมันดอดแล้วอ๋อยังไม่ดอด อ๋อมันยังไม่ใช่ skill อ่าเราชนะนะคะโอ้โหเล่นกับคนจริงๆกดหัวใจเพื่อนหนึ่งทีความน่ารักของเรา ก็อยู่ที่ stage มาไอ้ไม่ใช่มาริฟอร์ดอ่าเดสโลซานะคะก็ดิฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะคะทุกตาฉันก็จะพูดก่อนเลยนะคะว่าอย่าหาทำ เออมันก็ไม่รู้สิมันก็อย่าหาทำจริงๆอ่ะเออ แต่ถ้าเป็น rank แบบว่าต่ำๆอย่าง rank A ลงไปอะไรเงี้ยเออสามดาวเลเวลร้อยจะเล่นฉันว่ามันก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะเพราะว่าเลเวลมันสูงอะไรเงี้ยโอ้โหอาจจะอุ๊ยฉันมาทำอะไรตรงนี้อ่ะเพื่อนไปตรงนั้นเอองั้นฉันมาดึงธงตรงนี้ก็ได้ เออก็อย่างที่พูดไปนะคะว่าแบบเออสามดาวเลเวลร้อยกับ rank แบบ A ลงไปอะไรเงี้ยคือจริงๆมันก็อาจจะไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่สำหรับดิฉันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออ แกว่าอีกทีมจะหมดกำลังใจเล่นไหมเจอเลเวลร้อย โอ้ย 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 stun นานเหลือเกินโอ้โหกลายเป็นกระสอบทรายให้อีกทีมไหมเนี่ย <laughs> หิวให้เพื่อนก่อนนะคะนี่เราเป็นหน้าที่หมอไอ้จินเร เอาเลยลูมันลูมันลูมันอ้าว ตายแล้วทำไมฉันไม่อยู่สมรภูมิอันนี้ อ้าวมันเล็งฉันทุกคนแต่คือฉันถึกมาก อ่ะไหนๆก็เฮ้ย โอ้ย แกคือฉันไม่ชอบการเข้ามาอยู่กลางสมรภูมิรบเลยอะ หิวให้เพื่อนหน่อยดีกว่า <laughs> แกคือมันมั่วมากอะตรงเนี้ย โอ้ยเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลยบังลุงเลลี่เราต้องไปล้างแค้นลุงเลลี่นะคะ เออก็คือจะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวพิเศษที่แบบว่ามีเทรดดึงธงเร็วอะไรอย่างนี้เนาะเออก็คือเป็นสามดาวที่แบบว่าเออทันสมัยอะไรอย่างนี้ แต่ skill charge คือแอบเบานะเนี่ยเออก็สมเป็นตัวสามดาวแล้วแหละ นี่อ้าว แกฉันทำหน้าที่หมอดีกว่าอะฮิวให้เพื่อน <laughs> ฮิวให้เพื่อนก็คือฮิวให้ตัวเองด้วย แกมันมีคนไปดึงธงอะชาร์จรอ อย่างน้อยก็โดนอะกันธงได้อืม ตายนี่ถึงระยะ skill จะสั้นไปหน่อย แกฉันว่าเราจะชนะไหม โอ้ยเพื่อนกันธงดีมากแล้วเราก็ชนะนะคะ โอ้ยกดหัวใจเพื่อนหนึ่งทีเพราะว่าเพื่อนให้เราเล่นนะคะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปตัวของวาโนะคุนิช็อปเปอร์เอมอนนะคะก็อ่าไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะคะเออนี่คือพูดตั้งแต่ต้นคลิปว่าแบบอย่าหาทำจนท้ายคลิปอะไรอย่างนี้เนาะเออแต่ถ้าเป็น rank แบบ ต่ำๆอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้นะคะเออ คือ rank ต่ำๆมันก็แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยคือจะเอาตัวอะไรมาเล่นก็ได้นะคะเออส่วนใหญ่จะเห็นคนเอาตัวละครมาเก็บแต้มทำเหรียญสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ ซึ่งส่วนตัวก็ไม่เคยคิดจะเอาตัวนี้มาทำเหรียญสีนะคะแต่ฉันชอบช็อปเปอร์คือช็อปเปอร์มันเป็นตัวที่น่ารักมากๆเนาะเออก็ไม่พูดเยอะก็มันน่ารักอะเออก็เลยเอามาเล่น <laughs> เออคือมันก็ต้องมีช่วงที่เราอยากเล่นตัวที่ชอบบ้างอะไรอย่างนี้แต่ก็อย่างที่เคยพูดไปในคลิปโรเจอร์นะคะว่าแบบ เออคือบางทีตัวที่เราไม่ชอบแต่มันดันเก่งเราก็ต้องเล่นนะคะเพราะงั้นเราก็ต้องมีช่วงที่ระบายนะก็คือเอาตัวที่แบบว่าเออรู้สึกชอบแบบ รู้สึกแบบว่าชอบอะแต่มันไม่เก่งอะก็เลยต้องลดแรงมาเล่นอะไรอย่างนี้เออ ซึ่งมันก็มีร่างช็อปเปอร์ที่เก่งนะคะแต่เออฉันก็ยังไม่เล่นไว้รอแบบว่ามีโอกาสก็จะทำคลิปตัวนั้นนะคะก็คือรอมีตัวก่อนนะคะเออ โอเคคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะก็อย่าเพิ่งดราม่ากันนะคะเป็นช่วง Sunday Pay to Fun เนาะก็เหรียญก็ตามภาพนะคะเออ <laughs> มีการบอกเหรียญด้วยนะเออรู้สึกจะแบบ เออเริ่มไปเลยเถิดแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็น ลงแบบว่ามีคนเอาไปทำตามอะไรอย่างนี้ก็ถ้าจะไปทำตามก็อย่าลืมลดแรงมาด้วยนะแกลดแรงมาจะได้แบบว่า เออ จะได้ไม่ต้องโดนแคปไปด่าอะไรอย่างนี้เออป้องกันตัวเอง save ตัวเองนะคะเออ <laughs> แล้วก็ปกป้องความหัวร้อนจากเพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างนี้ คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะก็ ถ้าแบบว่ามีคนเอาไปทำตามอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเออ <laughs> เออก็พอแค่นี้แหละก็ก็ให้เป็นความสนุกแล้วกันเนาะเออไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณค่ะ